สวัสดีครับ เทสส่ง ลูกค้ากันเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว มือสอดใหม่ครับ งานลายไม้ นี่ครับ เป็นตัวมือชักนะครับ เทสส่งลูกค้าจากจังหวัด มหาสารคามนะครับ ตัวนี้ ตัว จองนะครับ ช่วงสงกรานต์ช่วงหยุดสงกรานต์นะครับ หยุดสงกรานต์หยุดอาทิตย์หนึ่งไม่ได้ส่งนะครับ วันนี้มาส่งวันเดียว ทุกตัวเลยนะครับ แรงจัด แม่นมากครับตัวนี้ตัว มือสอด นี่ครับงานลายไม้ตัวนี้ครับ ลูกค้าจากมหาสารคามนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับ